ไปเฮ็ดของหวานกินกันนะมันคือดกแต่ว่า หลักปี
พี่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 
เฮ็ดอันนี้ กะทิ เกาลัด
พ่อหนูปวดแขน พ่อถือเองบ่ได้บ่
อ่ะไปละ
มันหนักแฮง
ดีกว่าเว้ย ผักเนี่ยผักเกาลัด มาแกะ เอาไปต้ม ผักง่ายก็ สองสามเม็ดผักน้อยก็เม็ดเดียว แกะแล้ว จะมีตรงๆ ต้มหมากเกาลัด เอาละ เกาลัดเก็บดีแล้ว ต้มเรียบร้อยเดี๋ยวมันจะแตกอ่ะ แตกอ่ะมาเรื่อยๆ โอเค ว้าย เหลืองดี
เหลืองแฮง
แตกออกมาอ่ะ แตกอ่ะ แกงเกาลัด เป็นสีเหลือง เหลืองอ้อย เอาจากเม็ดข้างใน กะเกาลัดสาคูครับผม นี่ครับกำลังกวน น้ำหวาน น้ำกะทิ อืมกะทิลงไปครับ ใส่กะทิลงไปแล้วก็เสียบ อืม อันนี้ก็คือน้ำตาลมะพร้าวแท้ครับผม ใส่ลงไปเลย ตาลมะพร้าว ครับ ส่วนน้ำตาล กวนน้ำน้ำตาลมะพร้าว มันละลายใส่กับกะทิครับ
มันสิเข้ม
โอเค กวน เอามากวนสาคูกันครับผมนี่ครับสาคูกับล้างเอาแล้วครับผม
คนไปเรื่อยๆ อย่าพอ
นี่ก็คนไปเรื่อยๆครับผมจนเม็ดสาคูใสพุ่นละค่อยสิใช้ได้ คนบ่ให้มันติดกระทะ ครับ ขั้นตอนนี้ก็คือกวนสาคูครับผม นี่สาขาคูก็สุกแล้วครับผม ตามด้วย เม็ดเกาลัดแกะครับผม กวนใส่กันเลย โอเค นี่หน้าตาออกมาสิ เม็ดเกาลัด สาคูครับ กวนใส่กัน เกาลัดไทยนะครับผมแกะ เสร็จแล้วครับผมเข้ามาเสิร์ฟกันครับ
พอแล้ว
ครับนี่เสิร์ฟแล้วครับผม เกาลัดสาคูในน้ำกะทิหอมๆครับนี่ หวานมัน
แซ่บ